สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้เขาไปสองรักซึ่งเขาและฉัน ฝันไปหรือเธอ
พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ
ครับ
พร้อมครับ
พร้อมไม่พร้อมครับอายอก
เอ่อคุณอาหลีห้าห้าสองครับ
เอาวะเอาวะ
คุณเบอร์แบงค์สี่เก้าศูนย์ครับ
ตื่นเต้น
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
Let's go
โอเค
Let's go boy.
แต่เพลงที่เขาจะร้องเนี่ยน่าตื่นเต้นกว่า เจสซี่ เจสซี่ฮะ
อ่าแสดงว่าลูกเข้ามาในห้อง
อ๋อโอเคฮะงั้นในระหว่างที่คุณเจสซี่กำลังทำภารกิจอยู่นะฮะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะฉัน
มีการแซวฮะมีการแซวฮะมีการแซวฮะ
จะบอกว่าฉันลืมเปิด ขอโทษค่ะ
ใช่ฮะ เมื่อกี้
ฉันได้ยินทุกคำที่คุณพูดค่ะ
ผมว่าเชิญเขาทั้งคู่เนี่ย มาบรรเลงเพลงสุดซึ้งให้เราฟังเดี๋ยวฮะ
ได้
spoil แล้วฮะ spoil พบกับเขาสองคนนี้เลยฮะ
คุณ
เชิญเลยครับผม
เชิญค่ะ
เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรัก ระหว่างฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าจะรักเรา มากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังทนรักปลอกอย่างนี้ได้ไง ปล่อยให้หวังกันอีกเลย สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้เขาไปสองรักซึ่งเขาและฉัน ฝันไปหรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้ สักทีเธอเอาสักทาง
เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าจะรักเขามากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันเธอยังคงรักออกอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อยหวังกันอีกเลย สองรักฉันรับไม่ไหว จะมีหนึ่งใจไปเป็นสองรักถึงเขาและฉันฝันไป หรือเธอมีใครยอมทนมึงไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีเธอเอาสักทาง
สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้เขาไปสองรักถึงเขาและฉัน ฝันไปหรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหม เธอบือลืมตาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีเธอเอาสักทางโอ้ โอ้ โอ้ สองรัก
ปรบมือค่ะ ปรบมือรัวๆค่ะ
โอ้ย
โอ้โฮ เป็นอะไรที่แบบ ทำงานร่วมกันได้ดีมากเลยค่ะ คุณสองคนเนี้ย
จริงครับ อ่าแนะนำตัวสักนิดนึงฮะ ทั้งสองท่าน
สวัสดีครับชื่ออาหลีครับ
อา คุณอาหลีนะคะ
สวัสดีครับผมเบอร์แบงค์ซีครับ
อา พี่เบอร์แบงค์นี่เอง
สวัสดีครับ
ค่ะ เพราะก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าจริงๆอ่ะ
อา
ตอนที่ได้โจทย์มาย่าก็แจ้งทีมงานแจ้งลูกทีมไปทุกคน แล้วว่าจริงๆอ่ะจากเดิมที่เขาจะให้ร้องเพลงเดียวกัน แต่ร้องคนละรอบเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นให้เราเลือกเพลงที่แต่ละคนไปเลย เพราะว่าด้วยเวลาที่มันจำกัด แต่ในลูกทีมย่าเขามองว่าตรงเนี้ยมันคือสีสันมันคือสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นที่น่าจดจำเขาเลยตัดสินใจว่าเขาอยากร้องเพลงเดียวกัน แล้วประสแบบสลับกันออกมา ซึ่งเอาจริงๆมันทำได้ยากมาก เพราะว่าด้วยความ delay ของเสียงของแต่ละฝั่งมันไม่เท่ากัน แต่เขาสองคนก็ทำมันออกมาได้ คือเอาจริงๆย่าประทับใจมากที่มีการร้องต่อกัน
เก่งมาก
ได้อย่าง smooth ขนาดนี้นะคะ ก็ภูมิใจประทับใจในโชว์นี้มากๆค่ะ
ครับขอบคุณโค้ชธัญญานะครับ
เสียดายคุณโค้ชนะคะ
ก็เป็นสีสันอีกอย่างนึงเนาะคุณเจษ
ใช่มันลำบากนะคุณร้องเพลงเดียวกันเนี่ย
จริงครับจริง
ลำบากมาก
แล้วทางคุณเทอร์โบมีความคิดเห็นกับคู่นี้ยังไงบ้างครับ
ทั้งคุณเบอร์แบงค์แล้วก็คุณอลีครับก็ ต่างคนต่างมีสไตล์ และไม่น่าเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยจะจะไปด้วยกันได้ดีขนาดนี้นะผมผมประทับใจมากๆยิ่งเป็นเพลงเดียวกันแล้วผลัดกันร้องเนี่ย ทำได้ดีจริงๆฮะผมผมชอบทั้งคู่ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณหมอบาโวครับ
ผม สองรักเพลงนี้บอกเลยว่า น่าทึ่งมากครับ อย่างที่แม่ธัญญาบอกเลย จริงๆโจทย์เขาให้เลือกได้เลยว่า จะเอาเพลงแบบไหนก็ได้ แต่ทั้งสองคนได้ใช้ลูกเล่นตรงนี้ได้ใช้เวลา
เราลุ้นตรงนี้แหละ
คุ้มค่าตรงนี้ เอามาร้องเพลงให้กรรมการทุกคนได้ฟังกัน สุดยอดมากเป็นกำลังใจให้ครับทั้งคู่เลย เก่งมากครับผม
อ่า พี่หมอสรพงษ์ค่ะ
ใครจะว่าไงก็ช่างแต่สองคนนี้เขาเป็นแฟนกันนะต้องใส่รองเท้าเหมือนกันด้วย
อุ๊ย
นั่นสิ
เออว่ะ
เอ้ย
อุ้ย มี sound effect ด้วย
ตั้งใจ กันละกันเนาะ
เออ
เออ
เป็นเป็นการรวมพลังชาวล็อกแบบมุ้งมิ้ง
เออบางครั้งก็สงสัยนะหรือเขาร้องอยู่ที่เดียวกันนะตอนเนี้ย
เออ
คือมันมันมัน
เออ
smooth ขนาดเนี้ย
ใช่ไหมใช่ไหมคุณแม่ใช่ไหม
เออ เขาเป็นชาวร็อกทั้งคู่อ่ะแล้วก็ อาจจะมีบางจังหวะที่ พยายามจะลอมชอมเพื่อจะมาอยู่ตรงกลางให้ได้ทั้งคู่นะมันก็เลยจะมีความปิ้นซ้ายปิ้นขวากันทั้งคู่แหละแต่ว่าด้วยเจตนาคือจะไปด้วยกันทั้งคู่อ่ะนะฮะ ถือว่าทำออกมาได้ดีครับขอบคุณครับ
อื
อื
ม
ม
คุณ ผลคะแนนค่ะ
ครับคุณเจสซี่ อุ้ย
โอ้โห ฉันแอบไปดูมาแล้วฉันเห็นผลคะแนนแล้ว ฉันขอประกาศ
ผมให้คุณเจสซี่ประกาศดีกว่าอ่า
ได้ค่ะเอ อ สักครู่นะคะ ขอดูแป๊บโอ้โห สองคนนี้ คือน่าไปต่อจริงๆทั้งคู่อ่ะ มันต้องมีคนหนึ่งต้องแบบต้องต้องกลับบ้านนะคุณ
น่าเสียดายนะครับแต่ก็ทำได้ดีทั้งคู่นะทำได้ดีทั้งคู่เลยฮะ
และคนหนึ่งต้องไปต่อค่ะใช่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 ฉันขอประกาศคนที่ต้องไปต่อกับเราวันนี้นะคะ คนที่จะได้ไปต่อกับเราในวันนี้คือ คุณเบอร์แบงค์ซีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีกับคุณเบอร์แบงค์ด้วยครับโอ้โห
ดีนะครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับ
โอ้โหคุณอลีไม่ต้องตกไม่ต้องแบบไม่ต้องคิดมากนะคะ
ขอบคุณครับ
เวทีเรามีอีกหลายเวทีค่ะ
ไม่งอนกันนะ
คิมิโนโตะก็มาอีกแล้วว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยคิมิ
โอโอ โอโอนะคะอุ๊ยอุ๊ย
พี่
โนโตะอุ้ย
คุณ
ไม่ได้เป็นคนตัดสินนะลูกพี่ไม่ได้เป็นคนตัดสินนะนี่กูออกตัวก่อนเลย
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็ยังไงก็สู้ๆนะครับ ทั้งคู่เลย
ครับ ขอบคุณกรรมการทุกคนนะครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
จริงๆเอ่อความตั้งใจของผมสองคนคือกะจะให้โชว์นี้มันเป็นโชว์ที่ เป็นโชว์ที่ตัดต่อและ smooth smooth ที่สุดนะครับ ก็เลยแบบว่าทำมาเป็นแบบนี้
อ๋อตัดต่อแล้ว smooth
ใช่หมายถึงว่าร้องร้องให้เข้ากันนะครับ เพราะว่ามันด้วยอุปกรณ์ด้วยมันค่อนข้างยากครับ
อ่าแต่ทำได้ดีนะคะ
สุดยอดสุดยอดครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตั้งใจอยากให้โชว์นี้ออกมาให้คนดูได้มีความสุขที่สุดก็ก็พอแล้วครับแค่นี้
อ่าคุณทำสำเร็จแล้วค่ะ
จริงครับจริง
ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เชิญหลังเวทีได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ทั้งสองท่านครับ
โหคุณคุณออโต้
ผมเหนื่อยเลยอะ
เชิญหน้าเวที
แบบ
เหนื่อยจริง
ผมต้องลุ้นว่าใครจะได้เข้ารอบนี่โอ้โหมันบีบหัวใจ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครั
ครับเจอกันครับ
สุดยอดสุดยอด
เอ่อ
ดีแล้ว
ไปนะครับคุณคุณ
ครับ
อารหิตครับไปนึงนะ
ครับ
ห้าศูนย์หนึ่ง
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับนายก
ขอบคุณครับ
ผมสามารถเปลี่ยนชื่อให้ผมมันอ่านง่ายขึ้นไหมได้ไหมอ่ะผมขอได้ไหมอะมันอ่านยากอ่ะ
อ่ะอ่ะจริงๆคุณชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่ออาหลีแล้วก็หิต
อ๋อเหรอ
ใช่ มันอ่านยากอะแบบอยากขอ
ห้าหมื่นครับห้าหมื่นครับ
เปลี่ยนได้ใช่ไหมแบบขอเปลี่ยนชื่อเลยอ่ะอ่ะถามก่อน
ได้ก็ได้เดี๋ยวผมให้แค่นี้เพราะว่ามันอารหิตอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวห้าหมื่นใช่ไหม
ขอบคุณนะครับคุณอาลีเลยไว้เจอกัน
ครับขอบคุณครับ
สุดยอดมากครับ
ครับ